สวัสดีค่ะเด็กๆ Good morning student วันนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ Are you ready? Yes. อ่า ไปเรียนกันเลย อ่านะคะเด็กๆ อาทิตย์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วยอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะเด็กๆ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าอาหารนั้นมีกี่หมู่อะไรกันบ้าง เด็กๆคนไหนอยากตอบคะ อ่า ในเมื่อเด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่าว่าอาหารนั้นมีกี่หมู่แล้วมีอะไรกันบ้างในแต่ละหมู่นะคะ อาหารนะคะก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมดห้าหมู่นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะว่าแต่ละหมู่เขาเรียกว่าอะไรกันนะคะ หมู่ที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือหมู่ที่หนึ่งนะคะ เด็กๆก็จะเป็นโปรตีนนะคะ หมู่ที่สองนะคะก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ หมู่ที่สามจะเป็นเกลือแร่นะคะ หมู่ที่สี่ วิตามินนะคะ และหมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ห้านะคะ เป็นไขมันนะคะ ซึ่งอาหารทั้งหมดนะคะก็จะมีด้วยกันห้าหมู่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะว่าในแต่ละหมู่นะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เด็กๆเคยรับประทานกันหรือยังนะคะ หมู่แรกเลยนะคะ อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นหมู่โปรตีนนะคะ หมู่โปรตีนมีอะไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเห็นอะไรกันในรูปบ้างคะ อ่ะ มีไก่นะคะ มีอะไรคะเด็กๆ มีปลา มี มีอะไรคะ มีไข่นะคะ มีไข่นะคะ อันนี้นะคะ ไก่นะคะ อันนี้ปลานะคะ แล้วก็อันนี้ไข่นะคะ และอันนี้คืออะไรคะเด็กๆ อันนี้ก็คือเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูนะคะ และอันนี้คืออะไรคะเด็กๆ ถั่วนะคะ ใช่แล้วค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารประจำพวกนะคะ ประเภทโปรตีนนะคะ ที่จะมีไก่นะคะ ปลานะคะ แล้วก็ไข่ เนื้อหมูนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะ เด็กๆเคยรับประทานอาหารพวกนี้กันหรือยังคะ เคยแล้วใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปดูหมู่ที่สองกันนะคะ เด็กๆ อาหารหมู่ที่สองนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ เด็กๆ อันนี้ในรูปเด็กๆเห็นเป็นอะไรคะ ข้าวนะคะ แล้วอันนี้คืออะไรอะคะ ที่เป็นสีม่วงๆ เด็กๆพอจะรู้จักไหมคะ อ่า ไม่รู้จักใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเผือกนะคะ เด็กๆ นะคะ แล้วอันนี้อะไรเอ่ย ความว่าเด็กๆทุกคนน่าจะเคยทานกันนะคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็คือขนมปังนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้ล่ะคะคืออะไรคะ มันเทศนะคะเด็กๆ นะคะ นอกจากข้าวขนมปังนะคะเผือกแล้วก็มันเทศแล้วนะคะยังมีอีกนะคะก็คือจะเป็นแป้งนะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งมันสำปะหลังนะคะแป้งข้าวโพดแป้งต่างๆเลยนะคะอันนี้ค่ะจะเป็นอาหารหมู่ที่สองนะคะที่อยู่ในคาร์โบไฮเดรตนะคะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นหมู่ที่สามนะคะเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะคะ อาหารหมู่ที่สี่นะคะก็คือจะเป็นวิตามินนะคะเด็กๆเห็นในรูปเป็นอ่าเป็นอะไรคะผักหรือผลไม้คะอ่าผลไม้ใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรคะเด็กๆเคยทานกันหรือยังคะ เคยแล้วใช่ไหมคะอ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะแตงโมนะคะแตงโมภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะอ่านว่าอะไรคะ watermelon นะคะ watermelon นะคะ แตงโมมีสีอะไรกันบ้างคะเด็กๆตรงนี้ อันนี้ก็คือสีแดงแดงภาษาอังกฤษคืออะไรคะ red นะคะแล้วอันนี้นะคะเปลือกสีอะไรคะสีเขียวสีเขียวภาษาอังกฤษคืออะไรคะ green นะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะสีเหลือง กล้วยนะคะกล้วยภาษาอังกฤษคืออะไรคะ banana นะคะ banana นะคะ สีเหลืองภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะเด็กๆไหนบอกความหน่อยสิคะ yellow ใช่ไหมคะอ่านะคะต่อไปนะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะที่เป็นพวงๆสีม่วงๆองุ่นนะคะ นะคะ องุ่นภาษาอังกฤษคืออะไรเด็กๆพอจะรู้ไหมคะอ่าไม่รู้ใช่ไหมคะอ่านว่า grape นะคะ สีม่วงภาษาอังกฤษอะไรอะคะเด็กๆ purple นะคะแล้วอันนี้อะไรล่ะคะมักจะออกในฤดูหนาวนะคะเด็กๆอ่าสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่สีอะไรคะสตรอเบอรี่สีแดงนะคะ นะคะแล้วอันนี้ล่ะคะอะไรเอ่ย เด็กๆเคยทานกันไหมคะเคยใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรคะส้มนะคะส้มนะคะภาษาอังกฤษคือ orange นะคะสีส้มหรือส้ม orange นะคะก็คือจะเป็น ภาษาอังกฤษคำเดียวกันเลยนะคะเด็กๆนะคะแล้วอันสุดท้ายนี้อันนี้คืออะไรคะ apple นะคะก็คือ apple นั่นเอง apple สีอะไรคะเด็กๆสีแดงนะคะ อ่านะคะอาหารหมู่ที่สี่นะคะก็คือวิตามินนั่นเองนะคะเด็กๆก็จะเป็นจำพวกผลไม้นะคะที่เด็กๆเคยทานนะคะ ผลไม้ที่เด็กๆชอบทานอาจจะไม่มีในรูปนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าเด็กๆชอบทานอยู่ทุกวันนั่นแหละค่ะคือคืออาหารหมู่ที่สี่วิตามินนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเป็นอาหารหมู่สุดท้ายนะคะหมู่ที่ห้านะคะ อาหารหมู่ที่ห้านะคะก็คือไขมันนะคะเด็กๆในรูปนี้นะคะเป็นอะไรคะเด็กๆที่เราจะนำไว้ใช้เวลาที่ ทอดไข่ค่ะ อ่าน้ำมันนะคะ นะคะแล้วอันนี้คืออะไรคะเด็กๆพอจะรู้จักรู้จักไหมคะ อ่าชีสนะคะ แล้วอันนี้อะไรล่ะคะเด็กๆน่าจะพอรู้จักสำหรับเวลาที่เราจะใช้เวลาที่ทาขนมปังนะคะเวลาที่เราเอาขนมปังไปปิ้งนะคะ อ่าเนยนะคะ นะคะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันมะกอกนะคะ นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำมันวัวนะคะน้ำมันที่ได้จากวัวเองนะคะ นะคะ ซึ่งอาหารพวกนี้นะคะก็จะเป็นอาหารหมู่ที่ห้านะคะก็คือไขมันนั่นเองนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะไปทำกิจกรรมกันนะคะแต่ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะเรามาลองสรุปกันก่อนว่าอาหารมีทั้งหมดกี่หมู่นะคะอ่าอาหารมีทั้งหมดกี่หมู่คะเด็กๆห้าหมู่นะคะหมู่แรกเลยนะคะก็จะเป็นโปรตีนนะคะหมู่ที่สองเป็นคาร์โบไฮเดรตหมู่ที่สามคือเกลือแร่นะคะหมู่ที่สี่คือวิตามินและหมู่สุดท้ายนะคะก็คือไขมันนะคะต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมนะคะที่ความเตรียมมาให้เด็กๆนะคะเดี๋ยวลองลองไปดูกันเลยนะคะ ค่ะกิจกรรมที่ความเตรียมให้กับเด็กๆนะคะก็จะเป็นกิจกรรมต้นหอมจ๋าฉันจะกินเจ้านะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะความก็จะให้เด็กๆนะคะปลูกพืชสวนครัวนะคะ นะคะซึ่งความได้ถ่ายวิดีโอนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะและก็ขั้นตอนของการปลูกแล้วนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะไปรับชมคลิปกันเลยนะคะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะความก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ อาทิตย์นี้นะคะเราก็จะเรียนอาหารดีมีประโยชน์กันนะคะเด็กๆ กิจกรรมที่ความนำมาให้เด็กๆได้ลองทำกันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าต้นหอมจ๋าฉันจะกินเจ้านะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมอะไรเอ่ย อ่าเด็กๆยังไม่รู้ใช่ไหมคะ กิจกรรมนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราจะมาปลูกพืชสวนครัวกันนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะปลูกต้นอะไรกันเอ่ย อ่าใช่แล้วค่ะเด็กๆเราจะปลูกต้นหอมกันนั่นเองนะคะก็คือต้นนี้นะคะเด็กๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์นะคะเรามีอะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกเลยนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นแก้วพลาสติกหรือภาชนะนะคะที่เราจะนำไว้เพาะปลูกนะคะอาจจะเป็นกระถางก็ได้นะคะเด็กๆต่อไปนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นหอมแดงนะคะเด็กๆอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยนะคะหรือดินนะคะที่เราผสมกันแล้วนะคะซึ่งก็จะมีช้อนนะคะใช้สำหรับที่เราจะเอาไว้ตักนะคะส่วนนี้นะคะก็คือจะเป็นมีดนะคะที่เราจะเอาไว้ใช้สำหรับหั่นนะคะของหอมแดงนะคะมีดอันนี้นะคะเด็กๆจะต้องระวังมากๆเลยนะคะเด็กๆสามารถที่จะเดินหรือไปหยิบมีดนะคะมาหั่นเองได้ไหมคะอ่าไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆเด็กๆต้องให้ใครทำให้คะผู้ปกครองนะคะต่อไปนะคะอุปกรณ์สุดท้ายเลยนะคะก็คือจะเป็นน้ำนะคะที่เด็กๆจะต้องเตรียมไว้สำหรับหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอามาลดกันนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่เราจะเตรียมสำหรับที่เราจะปลูกต้นหอมกันนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการทำนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะอ่าพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะลำดับแรกเลยนะคะเด็กๆให้เด็กๆนะคะนำแก้วพลาสติกหรือภาชนะที่เราจะปลูกนะคะเอามาไว้ข้างหน้าเรานะคะหลังจากนั้นนะคะเด็กๆตักดินนะคะที่ผสมปุ๋ยแล้วนะคะตักใส่แก้วนะคะเด็กสามารถตักนะคะประมาณครึ่งแก้วหรือจะประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนี้จะไม่เต็มแก้วนะคะอันนี้จะเหลือประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะหลังจากที่เรานะคะตักดินผสมปุ๋ยแล้วนะคะต่อไปนะคะก็ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เด็กๆจะต้องระวังมากที่สุดเลยนะคะก็คือให้ผู้ปกครองนะคะตัดนะคะหอมแดงนะคะตรงปลายให้เด็กๆสังเกตก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะตรงนี้จะเป็นหัวนะคะแล้วก็จะมีรากนิดนึงนะคะตรงนี้นะคะเราจะไม่ตัดตรงนี้นะคะแต่เราจะตัดตรงปลายหอมแดงตรงนี้นะคะตัดออกนิดนึงนะคะเด็กๆ นะคะหลังจากที่เราตัดเสร็จนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่เอาตรงที่เราตัดแล้วนะคะ ปะอากดลงไปนะคะ แต่เราจะเอาตรงหัวกับรากตรงนี้นะคะ ปักลงไปแทนนะคะ เด็กๆให้ผู้ปกครอง ตัดนะคะ หอมแดงให้เด็กๆได้เลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เรากดลงไปนะคะ เด็กๆก็ให้เด็กกดประมาณสักครึ่งหนึ่งของหอมแดงนะคะ อ่ะนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ กดหอมแดงลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเรากดเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ ลดน้ำนะคะ ลงไปนะคะ แต่เวลาที่เราลดนะคะ ให้